สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาน้องๆมาทำนะครับ เบ้าหลอมมหัศจรรย์นะครับผมนะฮะที่สามารถจะทำได้ทุกเหยื่อนะครับ เป็น buzzbait เป็น spinnerbait นะครับผมจะเป็น spin นะ spin ลุยสวะ หรือทำเป็นตะกั่วถ่วง หรือเป็นตะกั่วตกปลานะฮะตะกั่วตกปลาหน้าดินนะฮะตะกั่วตะกร้อนะฮะทำได้หมดนะครับ สดชื่นนะครับรวมทั้งกระดิ่งมีเสียงนะครับ เป็นเบ้าหลอมมหัศจรรย์นะครับ อันดับแรกให้น้องหาวัสดุมานะครับผมนะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ วัสดุที่น้องจะหาได้นะครับ ก็คือพวกที่จะใช้กรรไกรธรรมดาตัดได้นะครับ เช่น กระป๋องโค้กนะฮะกระป๋องโค้กกระป๋องนม กระป๋องสไปซ์นะฮะกระป๋องแคนนะที่เป็นอลูมิเนียมนะครับทำได้หมดนะครับ แต่ส่วนผมนี่จะใช้เป็นอ่า นี่นะครับ เป็น โลหะบางนะครับ เป็นสังกะสีบางนะครับเราใช้กรรไกรธรรมดาตัดนะฮะ อันดับแรกเราก็จะมาวาดรูปขึ้นรูปโครงแบบตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเบ้าพิเศษมหัศจรรย์นะทำได้ทุกเหยื่อที่เป็นงานตะกั่วนะครับ ทุกเหยื่อเลยนะครับ ย้ำนะครับ แล้วไม่มีเสียนะครับ น้องจะใช้ได้ตลอดกาลจนลูกบวชเลยนะครับ ผมนะฮะนะฮะใช้ได้จนแก่นะฮะออกลูกออกหลานเลยนะครับ ผมนะฮะ โอเคครับผมนะฮะก็อันดับแรกก็ความกว้างนะให้น้องวาดตามนี้นะครับ เห็นนะครับ ความกว้างตรงนี้นะครับ ให้ให้ได้ประมาณห้าเซนนะครับ ความสูงนะครับสามเซนนะหรือสามเซนครึ่งนะครับ แล้วแต่น้องต้องการความใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบ้าตะกั่วนะครับ ที่สามารถทำหัวเหยื่อ spinnerbait buzzbait แล้วก็กระดิ่งมีเสียง รวมทั้งตะกั่วตกปลากดได้ด้วยนะครับ ผมนะฮะในตัวเดียวเลยนะครับ ผมนะฮะ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมนะฮะก็วิธีทำนะฮะ เอานี้ออกก่อนนะฮะ วิธีทำก็เริ่มตัดเลยนะครับ เราก็จะมาตัดกันนะครับ ตัดให้ดูนะครับ ตัดให้ได้เป็นรูปอย่างนี้นะครับ ตัดนะครับ ตัดครับ นะฮะถ้าเป็นอลูมิเนียมน้องก็จะตัดได้ ง่ายกว่านี้นะฮะอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าง่ายนะแกร็บเลยนะครับ นะ เดี๋ยวตรงไหนไม่ชัดเดี๋ยวจะโฟกัสให้อีกทีนะครับ ตัดให้เป็นเหลี่ยมเพชรแบบนี้นะครับ ตัดไปนะครับ นะฮะมันจะเป็นเบ้าได้ยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนะฮะเป็นเบ้ามหัศจรรย์เลยนะครับ เป็นเบ้ามหัศจรรย์เลยนะครับ ทำได้ทุกเหยื่อนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้น้องนะฮะ ค่อยๆดัดนะฮะดัดเข้ามาโค้งครับ ดัดโค้งเข้ามานะครับ ดัดโค้งเข้ามาอย่างนี้นะฮะโค้งเป็นครึ่งวงกลมอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นทำปีกนกครับทำปีกนกขึ้นนะฮะทำปีกนกขึ้นตรงที่เราขีดไว้ตรงมุมเพชรนะครับ หักไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆหักไปนะครับ มันจะเป็นกรวยนะครับ กรวยหล่อตะกั่วนะครับ นะฮะเป็นเบ้ามหัศจรรย์เลยนะครับนะฮะภูมิปัญญาสมัยก่อนนะครับ เด็กใหม่ๆจะไม่เคยเห็นเบ้าแบบนี้นะครับ ผมนะฮะเราก็จะทำคืบ คืบ คืบคืบแบบนี้นะครับ มันง่ายแล้วก็เร็วในการหล่อตะกั่วนะครับ ผมนะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็มาประกบกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็หาอะไรทับๆหน่อยให้มันเป็นทรงนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นเบ้าหล่อตะกั่วนะครับปั๊บ นะก็บีบให้หัวมันแหลมเป็นทรงกรวยแบบนี้นะครับ ค่อยไล่ไปนะเราจะให้เป็นทรงไหนล่ะเราก็บีบไปครับ ต้องการตะกั่วใหญ่แค่ไหนก็บีบไปครับน้ำหนักแค่ไหนก็บีบไปนะฮะ โอเคครับ นะครับ นะครับมันก็จะได้เป็นเบ้าทรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะหล่อให้ดูด้วยนะครับผมนะเร็วมากนะครับ นะฮะ ครับนี่ครับเบ้านะครับแล้วก็หาอะไร อุดไว้แบบนี้ครับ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  ก็แต่งทรงนะตรงไหนเกินนะมันไม่เท่ากันเราก็แต่งทรงออกนะครับ อืม จะได้เป็นกรวยนะครับ นี่ฮะกรวยแบบนี้นะครับใส่ได้ทุกเหยื่อนะครับทำได้ทุกเหยื่อยังไงเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะฮะ เป็นทรงกรวยแบบนี้นะครับจำได้นะครับง่ายๆนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็บีบนะครับถ้าไม่ถนัดก็เอาปากกาเสียบก็ได้ครับให้เป็นทรงกรวยก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไล่บีบนะครับ บีบไปเรื่อยๆนะครับนะฮะบีบไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาหล่อให้ดูเลยนะครับ ว่าหล่อยังไงนะฮะหล่อได้ทุกเหยื่อจริงๆนะครับรวมทั้งตะกั่วตกตะกร้อด้วยนะครับผมทำได้หมดนะครับ โอเคครับเราก็จะเริ่มจากการหล่อกระดี่กันก่อนเลยนะครับหล่อกระดี่มีเสียงให้ดูก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะหล่อ spinnerbait นะฮะกับ pulse bait เป็นหัวเดียวกันนะครับให้ดูนะครับจะทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับผมนะนะฮะแล้วก็ ต่อไปนะครับก็ เราก็ถ้าเราเราต้องการที่จะหล่ออ่า มันจะมืดหน่อยนะครับเพราะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ นะฮะต่อไปเราก็จะเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปนะให้ได้เบ้าที่ต้องการเรานะครับนะเราต้องการหัวเล็กหัวใหญ่นะหัวใหญ่เราก็ขึ้นสูงหน่อยนะครับขึ้นสูงอย่างนี้นะฮะขึ้นสูงชนนี้จะเป็นหัวใหญ่นะครับถ้าต้องการเล็กเราก็ต่ำลงมาก็จะเป็นกรวยเล็กนะครับผมนะฮะ เราก็ทาบลงไปอย่างนี้ตามที่ทรงที่เราต้องการนะครับเราได้ทรงที่เราต้องการปั๊บนะฮะเราก็หนีบนะครับ หนีบนะครับผมนะฮะ หนีบนะครับ หนีบนะครับผม หนีบนะครับหนีบนะครับผมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะก็ จะหล่อตะกั่วลงให้ดูนะครับเดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับผมนะวิธีหล่อตะกั่วนะครับ จากเริ่มจากกระดี่ก่อนนะครับ น้องก็จะได้กระดี่เหน็บอย่างนี้ปกติใช้คีมธรรมดาก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็ เอากระดี่เหน็บลงไปในเบ้านี้นะครับผมนะฮะกระดี่เหน็บลงไปอย่างนี้นะครับก็จะให้เห็นชัดนะครับ ก็เลยเอาคีมล็อกนะครับล็อกไว้นะครับปกติใช้คีมธรรมดาก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องคีมล็อกนะครับ นะฮะเออ เดี๋ยวรอตะกั่วละลายแป๊บนึงนะครับ จะให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวจะสำเร็จรูปแล้วจะให้ดูอีกทีนะครับผมนะตอนนี้ก็รอตะกั่วละลายนะครับก็เทเบ้าลงไปนะครับ ละลายแล้วนะครับทีนี้ก็เทครับ เทลงไปนะครับ นะฮะได้นะครับตะกั่วนะฮะสวยเลยนะครับเป็นงานเงาแวบนะทาสีก็สวยไม่ทาสีก็สวยนะครับผมนะฮะ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะฮะตอนแกะนะฮะก็แค่แค่แกะธรรมดานะครับผมนะฮะ แบบนี้นะครับ แกะนะครับ นะฮะ ธรรมดานะครับเดี๋ยว ก็ทำการแช่น้ำมาแล้วนะครับ ก็จะเปิดให้ดูเลยนะครับ มันจะเป็นกระดี่สวยนะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งอีกทีนะฮะ ก็จะเป็นทรงกระดี่นะครับนะฮะ นะฮะ สวยเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีดแต่งให้ดูอีกทีนะครับผมนะฮะเดี๋ยวติดตามตอนแต่งนะครับแล้วก็จะเป็นงานหัว butt bait กับหัว หัว spinnerbait นะครับ ไปก็เป็น หัว พอดีไฟดับนะครับ หัว sledge bait หรือว่า butt bait นะครับ ก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ นะ ไฟดับพอดีนะครับ อุปสรรคนิดนึงนะครับไฟสปอตไลท์ดับนะครับ ผมนะฮะ ก็จะหล่อให้ดูเลยครับสำหรับน้องๆนะฮะ ที่หัดประดิษฐ์เหยื่อนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวนะครับ รอตะกั่วละลายนะครับ พอดีระหว่างใส่นะครับ เออ นะฮะ เป็นอเนกประสงค์เลยครับทำเหยื่อได้ทุกอย่างมันดีตรงนี้นะครับ มันทำเหยื่อได้ทุกอย่างที่น้องอยากจะทำเลยนะครับ ผมนะฮะ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ความสวยน้องก็ไปแต่งเอานะครับ อยากสวยแค่ไหนนะครับ นะฮะดูนะครับ ใส่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเทแล้วก็จะไปเปิดดู บนโต๊ะประดิษฐ์ให้ดูอีกทีนะครับ ก็เทใส่ให้ดูเลยนะครับ ทำได้กระทั่งตะกั่วตกอ่าตกปรากฏก็ได้นะครับ ผมนะฮะ นี่นะฮะสวยงามเลยนะครับ ตามชมนะครับ ต่อนะครับ โอเคครับ ก็จะเห็นว่าเราจะได้เบ้าหลอมแบบนี้มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะทำเป็นเหยื่อ ตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ อย่างเช่นนี่นะฮะเป็นเหมือน หัว butt bait นะครับ เราก็ดัดงอมางอเหล็กมาก็จะเป็น butt bait หรือ spinnerbait ตามที่เราต้องการแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็แต่งเอานะครับ มีดเลาะๆแต่งเอามันก็จะสวยนะครับเท่านี้ก็จะได้เบ้าหล่อแบบใช้ไม่มีวันตายนะครับ หนึ่งเดียวในโลกอีกแล้วนะครับผม อย่าดราม่านะครับหนึ่งเดียวในโลกก็ใส่ไปอย่างนั้นนะครับนะทำเท่ๆนะครับไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็จะเป็น spinnerbait หรือ butt bait น้องก็ทำได้นะครับ นะมันจะแวววาวสวยมากเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นกระดี่มีเสียงนะครับ กระดี่มีเสียงนะครับ ก็ตัดนะครับทำให้ดูนะครับ นะเป็นเบ้าหลอมอเนกประสงค์นะก็ตัดนะครับผมตัด ตัดปั๊บนะฮะ อึ๊สอึ๊สโดนมือตัวเองแอะนะฮะยังไม่โดนฮะยังไม่โดน อ่าต่อไปนะครับก็ครีมตัดแต่งนะครับก็จะเป็นกระดี่มีเสียงสวยๆนะครับผมนะฮะ ให้น้องได้ใช้กันนะครับ นี่ฮะครีมตัดปุ๊บนะฮะ ตัดปุ๊บทำให้ดูตัวหนึ่งนะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็จะแต่งหัวแต่งท้ายอะไรเราก็แต่งไว้ละอยากสวยแค่ไหนล่ะครับแต่งนะครับ แต่งนะครับ ก็เป็นหัวก็ดีนะครับจะทาสีไม่ทาสีกันแล้วแต่น้องชอบนะเราชอบวิบวับอย่างนี้ก็ตีมันทั้งอย่างนี้นะฮะตีสักพักก็จะขุ่นนะครับ นะก็ขัดใหม่นะครับ นะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นหัวกระดี่นะครับ ตรงไหนไม่สวยก็แต่งให้สวยทำเป็นโมเดลให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับน้องๆที่เป็นไอเดียที่อยากไปแต่งต่อเป็นลูกกระตรงลูกกระตาใส่ปากอะไรก็ใส่ไปนะครับ ตามใจของน้องนะครับก็ตรงไหนมนเหลี่ยมก็กระดาษทรายขัดๆนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นกระดี่นะครับนี่ครับกระดี่นะฮะ กระดี่นะครับกระดี่มีเสียงนะฮะมีเสียง เรียกปลาได้ดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตีให้ดูดีกว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าว่างตีดูต้องขายของตอนเช้านะครับผมนะไอ้ขายของตอนบ่ายนะครับเช้าได้ตีแป๊บหนึ่งช่วงนี้ ฝนมานะครับขายของช่วง ช่วงเย็นนะครับบางทีไม่ได้ตอบไลน์ตอบแชทใครก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะครับกลับมาก็ กินข้าวอาบน้ำแล้วก็ทำคลิปนะครับให้ดูเลยนะครับโอ้ข้าวนะครับ ตอนนี้ก็จะได้กระดิ่งมีเสียงนะครับสวยๆนะครับไว้ใช้นะครับแล้วก็มีเบ้าหล่อ แล้วก็น้องคนไหนชอบตกปลากดนะครับเบ้านี้ก็หล่อได้นะครับเอาแกนเหล็กทิ่มไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็หล่อลงไปนะครับก็จะเป็นตะกั่ว ทรงนี้นะครับนี่ฮะไปตกปลากด ได้อีกนะครับตกปลากดก็ได้นะครับเอาแกนเหล็กทิ่มไว้นะครับพอมันแห้งแล้วเราก็บิดบิดบิดแกนเหล็กออกแล้วดึงออกนะครับก็จะเป็นตะกั่วได้ใช้อีกนะครับผมนะฮะมันอเนกประสงค์สารพัดประโยชน์นะครับสำหรับเบ้าหลอมตัวนี้นะครับนี่นะคร่าวๆให้น้องเห็นนะครับ นี่ฮะกระดี่นะฮะ แน่นตึบนะครับผมแน่นตึบนะฮะก็ที่เหลือก็ตะไบเอานะครับอยากให้เป็นทรงไหนก็ตะไบแต่ว่าตะกั่วมันนิ่มนะฮะน้องก็แต่งไปเรื่อยถ้าถ้าพี่แต่งให้ดูมันจะนานมากเลยนะครับมันก็คงจะเปลือง เวลาโดยใช้เหตุเปล่าๆนะครับตอนนี้ก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับนี่เป็นแบบทรงนี้นะครับ เป็นกระดี่นะครับนะฮะสวยเลยนะฮะ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเบ้าหลอมนะครับ เบ้าหลอมนะฮะอเนกประสงค์นะครับเบ้าหลอมมหัศจรรย์นะครับหลอมได้ทุกเหยื่อนะครับผมนะฮะโอเคครับผม